กราบเรียน นายอลงกรณ์ พลบุตร ประธานที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และประธานสถาบัน เอฟ เค ไอ ไอ และ ท่านวิทยากรทุกท่านตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและผู้ร่วมอบรมในครั้งนี้ กับผม ดร.โรจนศักดิ์ แสงท่าสุริยนายกสมาคมเครือข่ายผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนนานาชาติ ขอกล่าวการจัดงานเสวนาโครงการอบรมสื่อมวลชนและองค์กรที่เกี่ยวข้องกับสื่อ และจังหวัดที่สาม จัดอบรมที่ห้องแกรนด์บอลลูนห้า โรงแรมบรรจงแกรนด์บอลลูน จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดสุดท้ายที่เราจะจัดก็คือกรุงเทพมหานครณโรงแรมบาซาร์กรุงเทพ สืบเนื่องมาจากผู้ปฏิบัติงานในวิชาชีพสื่อมวลชนและหน่วยงานองค์กรด้านสื่อมวลชนปัจจุบัน มีการปรับตัวเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่บริบทใหม่ๆในสภาพสังคมยุคปัจจุบันที่เรียกตัวได้ว่าเป็นสังคมยุคสื่อสาร ความเจริญก้าวหน้าหรือความอยู่รอดของสังคมขึ้นอยู่กับสังคมในสังคมที่ได้รับข้อมูลข่าวสาร ที่ถูกต้องทันเวลา ได้หรือไม่และปรับตัวได้อย่างเหมาะสม หลายครั้งสื่อมวลชนถูกตั้งคำถามในประเด็นเรื่องของการตรวจสอบทุจริตอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งจากสาธารณชนและจากคนในวงการสื่อด้วยกันเอง ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในวงการสื่อเป็นโจทย์สำคัญของวิชาชีพสื่อมวลชนว่าเราจะสามารถ แก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรและจะกำกับดูแลกันอย่างไร สมาคมเครือข่ายผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนนานาชาติจึงมีนโยบายจัดอบรมเพื่อให้สื่อมวลชนมีองค์ความรู้กระบวนการในการตรวจสอบอย่างทุจริตอย่างมีประสิทธิภาพและสามารถนำไปใช้ปฏิบัติการได้ ทั้งนี้เรายังเปิดกว้างให้ผู้เข้าสังเกตการณ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสตรองหรือกลุ่มนักเรียนคนรุ่นใหม่ แล้วก็ภาครัฐภาคเอกชนเข้าร่วมในการอบรมเสวนาในครั้งนี้ ซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมจะได้รับแนวทางความรู้ที่เน้นกระบวนการแลกเปลี่ยนรู้และเชื่อมโยงเครือข่ายนำไปสู่ของการบูรณาการการทำงานร่วมกันในการมุ่งเน้นส่งเสริมการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สมาคมขอขอบคุณท่านวิทยากรที่ ได้อุทิศเวลาในการเสวนาครั้งนี้ท่านแรกคือท่านอลงกรณ์ พลบุตรประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรมนุษย์ และประธานสถาบัน เอฟ เค ไอ นะครับท่านที่สองท่านวิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสอดีตผู้ตรวจการเงินแผ่นดินและท่านยังเป็นประธานกรรมการและผู้อำนวยการโครงการหลักสูตรนวัตกรรมการตรวจสอบภาครัฐและเอกชนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ท่านที่สามท่านชัยวัฒน์หานสมวงศ์ประธานกิตติมศักดิ์สภาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม อีกตำแหน่งหนึ่งท่านยังเป็นรองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยและท่านก็เป็นประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนประเทศนะครับ ท่านที่สี่นะครับ ท่านเดชาอุ่นขาวนายทะเบียนสมาคมของเรานะครับท่านก็เป็น เจ้าของหนังสือพิมพ์ เดทาบิวออนไลน์ แขกรับเชิญวันนี้ของเรานะครับที่ได้รับเกียรติจากทางพื้นที่คือท่านแรกท่านเอกชนะนวลละไมนายกสมาคมสื่อมวลชนภูมิภาคจังหวัดชุมพร และท่านสันทัดเจ็ดเสมียนใหม่นายกสมาคมสื่อวิภาคสื่อผู้สื่อข่าวส่วนภูมิภาคจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งสองท่านได้อุทิศเวลามาร่วมในการเสวนาครั้งนี้ด้วยครับวันนี้ขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรท่านแรกท่านอลงกรณ์พลบุตรครับขอกล่าวตบมือต้อนรับท่านครับ ท่านที่สองท่านพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสอดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินครับ ท่านที่สามท่านชัยวัฒน์หานสมวงศ์ครับ ท่านที่สี่ท่านเดชาอุ่นขาวครับ ท่านที่ห้า ท่านเอกชนะนวลละไมนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดชุมพรครับ ท่านต่อไปท่านสันทัดเจ็ดเสมียนใหม่จากนายกสมาคมผู้สื่อข่าวภูมิภาคจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ และผมดรโรจนศักดิ์แสงทัศน์วิไลนายกสมาคมนะครับ
เราก็อยากให้เป็นอยู่องค์กรอิสระจริงๆนะครับ เพราะวันนี้เราเห็นว่า ข่าวข่าวตอนนี้เราก็เห็นว่า อย่างสวเข้ามาเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเลือกองค์กรอิสระเป็นฝ่ายของตัวเองจริงๆเราไม่อยากให้องค์กรอิสระเนี่ยมาจากประชาชน นะครับอิสระจริงในการตัดสินในการ ในการพิจารณาคดีทุจริตต่างๆซึ่งเราเห็นว่า คดีทุจริตต่างๆเราเห็นอยู่ทนโทษนะฮะแต่สุดท้ายก็รอดได้นะเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้องค์กรอิสระเป็นองค์กรอิสระจริงๆแล้วก็สามารถลงดาบได้จริงๆครับผมขอบคุณมากครับ
นายเอกเอก เอกชนะนวลละไม สื่อภูมิภาคจังหวัดชุมพรจชุมพรครับ อีกท่านหนึ่งสันทัด เจ็ดเสมียน เจ็ด ทะเบียนใหม่ ทะเบียนใหม่ อันนี้สุราษฎร์ เออภูมิภาคเหมือนกัน เปลี่ยนเปลี่ยนเออเปลี่ยนแค่จังหวัด